เมื่อเร็วๆนี้นะคะ ต้นเดือนมีนาคม 2566 มานี้นี่เองนะคะ ปูได้ไปโอนกรรมสิทธิ์นะคะ พาลูกค้าไปโอนกรรมสิทธิ์บ้านนะคะ แถวเขตดุสิตมาหมาดๆเลยนะคะ แล้วก็มีเรื่อง ที่น่าสนใจนะคะ มาเป็น case study หรือเป็นเคสเตรียมตัวสำหรับท่านที่จะขายบ้านนะคะค่ะเคสที่น่าสนใจนะคะมีอยู่ 3 เรื่องนะคะ ก็คือเนื่องจากว่าบ้านหลังนี้บ้านพร้อมที่ดินหลังนี้นะคะ เป็น บ้านเก่าแก่นะคะ ที่ปลูกสร้างเองนะคะ ตั้งแต่ปี 2502 นะคะ โอ้ยังไม่เกิดเลยนะคะ เก่าแก่มากๆเลยนะคะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่มีการขาย บ้านพร้อมที่ดินเกิดขึ้นนะคะ เราก็จะต้องเตรียมตัวนะคะในเรื่องของ ใบอนุญาตสิ่งปลูกสร้างนะคะ แล้วก็ ใบกำหนดเลขที่บ้านนะคะ คือใบอนุญาตสิ่งปลูกสร้างเนี่ยจริงๆหลังนี้ก็มีนะคะ แต่ว่ามันเก่ามากๆเลยนะคะ จนไม่เห็นรายละเอียด แทบไม่เห็นรายละเอียดอะไรแล้วนะคะ ปูปรึกษาทางกรมที่ดินนะคะ ก็บอกว่าใบนี้ใบเดียวเนี่ย มันไม่เพียงพอที่จะเอามาอ้างอิง บ้านเลขที่ที่ปลูกสร้างบนโฉนด แปลงนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะทางกรมที่ดินก็แนะนำให้ไปติดต่อกับทางเขตนะคะ ให้ไปขอ ใบกำหนด บ้านเลขที่นะคะ แล้วก็สำรองมาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น ใบ เสียภาษีที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ ในนี้มันจะมี มันจะเขียนว่าเป็นรายชื่อบัญชีที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ เดี๋ยวปูเช็คอีกทีหนึ่งก่อนนะคะว่าชื่อนี้หรือเปล่านะคะ ค่ะ จะเขียนว่านะคะแบบบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะ อันนี้เนี่ย มันจะมีระบุครบสรรพเลยนะคะ ตั้งแต่ เลขที่โฉนดนะคะ บ้านเลขที่ที่ปลูกสร้างบนที่ดินแปลงนี้นะคะลักษณะบ้านเป็นแบบไหนนะคะ เป็นบ้านไม้บ้านปูนนะคะ และก็ จะเป็นเนื้อที่ใช้สอยของบ้านนะคะ นี่คือข้อมูลที่ครบสรรพนะคะ ที่ทางกรมที่ดินต้องการนะคะค่ะ ก็โชคดีที่ บ้านหลังนี้นะคะมีข้อมูลตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เขตก็เพราะฉะนั้นก็ทางเขตก็ ให้เอกสาร ตรงนี้สำเนาเอกสารตรงนี้ให้มานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พร้อมแล้วนะคะกับ เอกสารประกอบในการโอนบ้านนะคะค่ะ อันนี้คือเรื่องแรกนะคะ เรื่องที่2นะคะก็คือเนื่องจากว่าบ้านพร้อมที่ดินเก่าแก่มากๆนะคะ ถึง 60 กว่าปีมาแล้วนะคะ คือจริงๆก็นานกว่านั้นนะคะ เพราะเป็นที่ดินมรดกตกทอดมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในโฉนดนะคะ เพื่อความมั่นใจนะคะของทางฝั่งผู้ซื้อนะคะ แล้วก็ทางผู้ขายก็จะได้สบายใจด้วยนะคะ ว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยตรงตามโฉนดทุกอย่างหรือเปล่านะคะ เนื้อที่ครบถ้วนไหมตามโฉนดที่ระบุนะคะว่ากี่ตารางวานะคะ แล้วก็ ปักหมุดเนี่ยอยู่ตรงไหมนะคะยังอยู่หรือเปล่านะคะถ้ายังไม่อยู่ก็ต้องมีการปักหมุดใหม่นะคะก็จะได้มั่นใจว่าเนื้อที่เราเนี่ย พื้นที่บ้านเราเนี่ยไม่ไปลุกล้ำนะคะกับเพื่อนบ้านนะคะหรือว่าเนื้อที่ยังคงอยู่ตามเดิมนะคะตามโฉนดนะคะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ไปทำเรื่องขอรังวัดนะคะกับทาง กรมที่ดินนะคะไปจองคิวนะคะอันนี้ก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ อันนี้คือเรื่องที่2ค่ะ และเรื่องที่3นะคะที่น่าสนใจอีกเรื่องก็คือนะคะ เนื่องจากนะคะบ้านหลังนี้นะคะคือเจ้ามรดกเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะและได้มีการแต่งตั้งผู้จัดการมรดกเรียบร้อยแล้วนะคะโดยมีหนังสือคำสั่งศาลออกมาแล้วนะคะซึ่งมีหนังสือคำสั่งศาลอย่างเดียวนะคะก็ไม่เพียงพอนะคะเราจะต้องไปทำหน้าที่นะคะจดทะเบียน ที่หลังโฉนดนะคะว่า ท่านไหนคือผู้จัดการมรดกนะคะที่จะ สามารถมีหน้าที่นะคะจัดการทรัพย์สิน แปลงนี้ได้นะคะอันนี้อย่าลืมนะคะไม่ใช่มีคำสั่งศาลแต่งตั้งมาอย่างเดียวเนี่ยคือไม่พอนะคะอย่าลืมไปจดทะเบียนนะคะให้เรียบร้อยด้วยนะคะที่หลังโฉนดนะคะค่ะและนี่ก็คือนะคะเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะที่ปูเอามาฝากกันนะคะกับ Case Study นะคะการโอนกรรมสิทธิ์บ้านที่ เขตดุสิตหลังนี้นะคะหวังว่าก็จะเป็นความรู้นะคะให้กับเพื่อนๆ agent นะคะหรือท่านเจ้าของบ้านนะคะหรือท่านผู้ซื้อนะคะในการที่จะซื้อขายกันนะคะให้มีความมั่นใจ เต็มที่นะคะที่จะไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นนะคะกับที่ดินหรือบ้านพักอาศัยนะคะที่เรากำลังจะซื้ออยู่แปลงนี้ค่ะ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะจากบ้านปู Property นะคะอย่าลืมนะคะท่านไหนที่อยากจะติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะคลิปข่าวสารความรู้ต่างๆนะคะที่บ้านปู Property นะคะ นำมาฝากกันนะคะจากประสบการณ์จริงตรงจากหน้างานที่ทำมานะคะก็ฝากกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับบ้านปู Property ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ